ยังจำได้รักลูกสาวมาก หลังจากครอบครัวคิตตี้คริสติน่าภรรยาของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์พร้อมทั้งเอสุภชัย ผู้จัดการซุปตาและทีมแพทย์ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจสถาบันโรคหัวใจบำรุงราษฎร์ได้จัดแถลงข่าว เพื่ออัปเดตอาการป่วยเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าเอสพ้นวิกฤตแล้ว สร้างความยินดีให้กับแฟนๆ รวมถึงเพื่อนพ้องในวงการที่เฝ้ารอติดตามอัปเดตอาการอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคิตตี้ภรรยาสุดสตรองได้เปิดใจผ่านรายการเที่ยงบันเทิงสดทางช่อง 7 HD เล่าถึงความรู้สึกแรก หลังทราบข่าวดีของสามีว่าพ้นช่วงวิกฤตแล้ว และอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับจึงทำให้ความกังวลต่างๆ ลดน้อยลงตอนนี้โล่งใจมากขึ้นในเรื่องหัวใจยังคงมีการอักเสบอยู่ส่วนสภาพร่างกายภายนอกต้องทำการรักษาทำกายภาพบำบัด สำหรับวินาทีแรกที่ได้สติยังคงใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ ฉะนั้นตอนนั้นจึงยังพูดไม่ได้แต่มีความพยายามที่จะสื่อสาร หลังจากนั้น 2-3 วันคุณหมอได้มีการถอดท่อช่วยหายใจออกเขาพยายามที่จะพูดเป็นคำๆเป็นประโยค ซึ่งสิ่งที่พูดนั้นยังคงสับสนว่าตัวเองกำลังทำงานตามปกติหรือเปล่า ถ่ายทำฉากไหนเสื้อผ้าคอสตูมแบบใด เพราะเขาเป็นคนรักและทุ่มเทกับงานมาก พิธีกรถามต่อว่าช่วงเวลาที่เอสยังไม่ฟื้นนั้นคิตตี้กับน้องวาเลนติน่าลูกสาวมีการพูดคุยกันอย่างไรบ้าง เจ้าตัวเล่าว่าต่างให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน พร้อมกับได้บอกสามีด้วยว่า ไม่เป็นไรเมื่อคุณฟื้น และแข็งแรงขึ้น พวกเราทุกคนจะอยู่ข้างๆ คุณจะฝ่าฟันและต่อสู้กับช่วงเวลานั้นให้ได้ ต้องบอกว่าน้องวาเลนติน่าเข้าใจว่าคุณพ่อยังป่วยอยู่บางครั้งมีการเล่นคุณหมอพยาบาลบอกให้คุณพ่อพักผ่อน และแม้ว่าสามียังคงสับสนอยู่แต่เขายังจำได้ว่ารักเด็กผู้หญิงคนนี้มากๆ เรียกว่าความรักที่มีต่อครอบครัวยังชัดเจนเสมอ กรณีข่าวที่เผยแพร่ออกไปว่าตอนเอสได้สติแล้วพูดได้แต่ภาษาอังกฤษ เรื่องนี้จริงหรือไม่คิตตี้ชี้แจงว่า จริงๆ ตอนที่ได้สติเขาพยายามเรียบเรียงคำพูด โดยสามารถพูดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ขอยืนยันตรงนี้ว่าสามีพูดได้ทั้งสองภาษา และต้องขอขอบคุณมากๆ เลยที่ส่งกำลังใจมาให้ฉันเองบอกกับสามีเสมอว่าแฟนๆ รอเจอและรอชมผลงานของคุณตลอด